มาแชร์เทคนิคการขัดฟันให้ไม่มีกลิ่นปากกัน เพราะว่าคนจัดฟันอย่างเราเนี่ยเศษอาหารจะเข้าไปติดตามซอกฟันได้ง่ายมาก แล้วฟันผุรวมไปถึงมีกลิ่นปากได้ง่ายกว่าคนปกติด้วย ตัวช่วยจัดฟันของตาลก็คือไหมขัดฟันแบบด้าม ตัวนี้จะเป็นของมียานนะทุกคน ที่ตาลตัดสินใจซื้อ เพราะว่าเขามีสองหัว หัวหนึ่งเป็นด้านไหมตาลใส่ยาสีฟันก่อนที่จะขัดฟันเข้าไปทุกครั้ง เพราะยาสีฟันเป็นตัวช่วยที่ดีในการลดกลิ่นปากแถมป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความที่น้องเขาออกแบบเป็นด้ามคือสามารถขัดตามซอกฟันได้โดยที่ไม่ติดเหล็กเลย คือประหยัดเวลามากๆ ซึ่งต่างจากไหมขัดฟันแบบเส้น เพราะไหมขัดฟันแบบเส้นต้องสอดแต่ละซี่ คือใช้เวลาพอสมควร ตาลชอบมากเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นเหมือนแปรงซอกฟันที่มีขนแปรงเล็กๆอยู่ สามารถขัดตามซอกเหล็กซอกเหงือกได้โดยที่ไม่เจ็บเหงือกเลย และยังเป็นไม้จิ้มฟันภายในตัวด้วย ตอนนี้จัดโปรด้วย ห้าสิบ ชิ้นไม่ถึงร้อยแกตันกลัวโปรโมชั่นขโมดรีบกดเลยเดี๋ยวไม่ทัน